เชื่อว่าคนที่ฟังพอดแคสต์นี้ก็เป็นคนที่อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้น จากจุดที่คุณมีจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายใหญ่นะครับ เพื่อทำให้คุณลงมือทำได้มากกว่า เราจะต้องตั้งเป้าหมายใหญ่ครับ เพื่อที่อะไร บางคนบอกว่าถ้าตั้งเป้าหมายใหญ่เนี่ยมันรู้สึกยากลำบาก แต่คุณลองมองมุมกลับกันนะครับ การตั้งเป้าหมายใหญ่จะทำให้คุณตื่นเต้นและมีพลัง ถ้าไม่ตื่นเต้น จิตใต้สำนึกเนี่ยก็ไม่สามารถส่งความเชื่อและความรู้สึกให้คุณเนี่ยลงมือทำได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณทำก็ทำได้นิดเดียวครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีความตื่นเต้นนั้นอยู่ เพราะว่าอารมณ์เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนหลาย ๆ อย่างเลยทีเดียวนะครับ การตั้งเป้าหมายเล็กเนี่ยก็จะทำให้คุณทำนิดเดียว รู้สึกนิดเดียว ไม่ตื่นเต้น ก็ส่งผลกับความเชื่อของคุณ คุณลองคิดดูสิครับ ถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป้า 10,000 บาทนะกับคุณตั้งเป้า 100,000 บาท ความรู้สึกมันแตกต่างกัน เวลาที่คุณคิดถึงผลของมัน คำถามครับ สมมติว่าคุณตั้งเป้าไว้ 2 แบบ แบบแรกนะครับก็คือ 10,000 บาท แบบที่ 2 100,000 บาท อันไหนตื่นเต้นกว่ากันครับ คราวนี้เปลี่ยนใหม่ คุณตั้งเป้าไว้ที่ 10,000 แล้วก็ 100,000 แล้วก็ 1 ล้าน ถ้าคุณได้ 1 ล้านบาท คุณจะตื่นเต้นไหมครับ ถ้าวันนี้คุณสามารถประสบความสำเร็จตามที่คุณเนี่ย list เอาไว้ได้เลย 10,000 100,000 1 ล้าน คุณอยากได้อันไหนครับคำตอบก็เป็น 1 ล้านครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะลดคุณค่าตัวเองหน่อยก็บอกโอ้ฉันเอา 10,000 ก็พอดีละก็พอดีอะพออยู่พอกิน หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าเอา 100,000 ครับ แต่แน่นอนว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามองเป้าหมายใหญ่ เพื่อที่ให้ตัวเองเนี่ยมีความตื่นเต้น มีความท้าทาย ถ้าขาดการตื่นเต้นความท้าทายครับ การลงมือทำเนี่ยก็จะไม่สนุกครับ เพราะว่ามันเรื่อยเปื่อย มันเอื่อยๆเฉยๆ มันตอนไหนก็ได้ครับ แต่ตั้งเป้าหมายใหญ่จะทำให้คุณเนี่ยมีพลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยพูดเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายกัน และการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันจะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น เมื่อคุณเก็บผลลัพธ์เล็กๆ ระหว่างทางได้มากขึ้นด้วย เมื่อเราตั้งเป้าหมายใหญ่นะครับ และระหว่างทางเนี่ยเราเก็บความสำเร็จเล็กๆครับ ข้อดีมันคืออะไร คุณมีแก็บพื้นที่ในการสร้างพื้นที่การเติบโตให้กับตัวเอง ระหว่างที่คุณเดินทางไปสู่ความสำเร็จ เมื่อคุณเก็บความสำเร็จเล็กๆ ระหว่างการเดินทางจากเป้าหมายเล็กไปสู่เป้าหมายใหญ่ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อ เมื่อคุณเก็บผลลัพธ์เล็กๆของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเวลาที่คุณตั้งเป้าหมายใหญ่ไม่ต้องไปกลัวมันครับ ตั้งเป้าหมายใหญ่ก่อน แล้วให้พื้นที่ตัวเองเนี่ยในการนำเป้าหมายเล็ก ๆ ที่คุณซอยออกมา เก็บผลลัพธ์เล็กๆในแต่ละวัน ในแต่ละสัปดาห์ ในแต่ละเดือน แล้วสิ่งนี้แหละครับ มันจะสะสมเป็น belief หรือว่าความเชื่อนะครับ และความเชื่อทั้งหมดเนี่ยเมื่อมันสะสมมากขึ้นมากขึ้น มันจะเริ่มกลายเป็น potential หรือว่าศักยภาพนะครับ ศักยภาพในที่นี้มาจากการที่คุณเนี่ยมีความมั่นใจนะ ความเชื่อในที่นี้ก็หมายถึงความมั่นใจ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าบางคนไม่ได้ดูเก่งนะ แต่ว่าเขาดูมั่นใจ ศักยภาพเขาเนี่ยการพูดก็คล่องเลยนะ การลงมือทำอะไรบางอย่างก็คล่อง เพราะฉะนั้นคนที่มั่นใจและมีความเชื่อสูงเนี่ยยังไงก็ชนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณอยากมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม พูดเก่ง ลงมือทำเก่ง คุณก็ต้องสร้างความเชื่อโดยการมั่นใจ แต่มั่นใจมันเกิดจากผลลัพธ์นี่นะครับ เห็นไหมมันขึ้นขึ้นลงลงเป็นวงล้อใช่ไหมครับ และเมื่อคุณมีศักยภาพดี คนลงมือทำได้อย่างดี และคุณก็มีผลลัพธ์ได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งนี้แหละครับเขาเรียกว่า potential cycle หรือว่าวัฏจักรศักยภาพครับ เริ่มจากผลลัพธ์ไปที่ความเชื่อ ความเชื่อไปศักยภาพ และศักยภาพไล่มาที่การลงมือทำ ถ้าเกิดว่าคุณสร้างวงล้อเกี่ยวกับศักยภาพได้ คุณก็จะสำเร็จแล้วสำเร็จอีก เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าคนบางคนเนี่ยไม่ยอมสร้างให้ตัวเองมีผลลัพธ์เล็ก ๆ เลย ไม่ยอมมีพื้นที่ระหว่างทาง คือเขาตั้งเป้าหมายเล็กมาก จนไม่มีแกลบหรือพื้นที่นะครับ ที่จะทำให้ตัวเองเติบโตไปมากกว่านี้ ความเชื่อก็จะต่ำ ศักยภาพที่แสดงออกมาก็ต่ำครับ การลงมือทำก็ต่ำ สุดท้ายแล้วก็จะล้มเหลวซ้ำซากเป็นวัฏจักรเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับที่เป็นที่มาของคำว่าล้มเหลวซ้ำซากหรือว่าสำเร็จแล้วสำเร็จอีก เพราะฉะนั้นข้อดีของการตั้งเป้าหมายใหญ่เนี่ยจะทำให้คุณลงมือทำได้มากกว่า มีพื้นที่มากกว่า แล้วก็มีความมั่นใจ รวมถึงมีพื้นที่ให้กับวงล้อวัฏจักรศักยภาพด้วยนะครับ ใครในที่นี้ที่ทำได้ครับ พิมพ์ทำได้มาเลยครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ